คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาถึงกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ผมขอสรุปย่อๆดังนี้นะครับ หลังจากที่ชาวยิว สามล้านคนไม่ได้เข้าคานาอัน พวกเขา ได้ดื่มน้ำที่ไหลออกจากศิลาแล้วก็เดินทางกันต่อไปนะครับ คราวนี้ก็มาถึง สถานที่ที่เป็นเมืองเอโดม และพวกเขา จะ ต้องเดินทางผ่านเมืองนี้นะครับ แต่ว่า กษัตริย์เมืองเอโดมก็ไม่ชอบชาวยิว แล้วก็ไม่ยอมให้ผ่านนะครับ พวกเขาก็จึงต้องเดินทางอ้อมเมืองเอโดมไป พอมาถึงภูเขาโฮ อาโรนซึ่งเป็นพี่ชายของโมเสสก็มาตายที่นี่แล้วก็ถูกฝังไว้ ที่ภูเขาโฮนะครับ เมื่อชาวยิวสามล้านคน ต้องเดินทางอ้อมเมืองเอโดม แล้วก็ทำให้ต้องเสียเวลาเดินทางไกลมากขึ้น หนทางก็ยากลำบากมากขึ้นนะครับ พวกเขาก็พากันบ่นอีกแล้วครับ ด้วยนิสัยเก่าที่ชอบบ่นถึงความทุกข์ยากลำบาก พวกเขาพากันมาต่อว่ากล่าวโทษโมเสสอีกแล้วนะครับ แล้วก็ขมขื่นต่อพระเจ้าอีก นิสัยแบบนี้ไม่เคยหายไปนะครับ แม้จะรู้ตัวว่าเป็นนิสัยไม่ดีพระเจ้าไม่ชอบ ก็ยังอดบ่นต่อว่ากล่าวโทษโมเสสอยู่เรื่อย ถ้าคุณย้อนกลับไปฟังคลิปในซีรีส์นี้ตั้งแต่ต้น คุณจะพบว่าชาวยิวบ่นกล่าวโทษต่อว่าโมเสสบ่อยครั้งมากนะครับ ในหนังสืออพยพพวกเขา ยังมีประสบการณ์กับพระเจ้าน้อย จึงไม่ค่อยได้ถูกตีสอนลงวินัยเลยนะครับ แต่ในหนังสือกันดารวิถีพวกเขาเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้ว เขาได้เห็นพระเจ้าตอบคำอธิษฐานมาหลายครั้งแล้ว และก็ได้เรียนรู้บทบัญญัติต่างๆแล้วที่เขาซีนาย แต่พวกเขาก็ยังไม่ทิ้งนิสัยชอบบ่นอีก พอเจอความทุกข์ยากลำบากหน่อย ก็เอาแต่บ่นแถมต่อว่ากล่าวโทษผู้นำอีก และก็ขมขื่นต่อพระเจ้าอีกด้วย ตรงนี้ก็สะท้อนถึงคริสเตียนเรานะครับ ถ้าคุณติดตามพระเจ้ามาหลายปีแล้ว คุณได้เห็นพระคุณพระเจ้ามาหลายครั้งหลายหนแล้ว พอคุณมาเจอความทุกข์ยากลำบาก แล้วคุณก็ยังบ่นอีก แล้วก็กล่าวโทษคนนั้นคนนี้ ขมขื่นต่อพระเจ้าอีก ก็แปลว่าคุณก็กำลังมีนิสัยแบบเดียวกับชาวยิวเหล่านี้นะครับ มาดูกันต่อ พวกเขาบ่นกล่าวโทษต่อว่าโมเสสเรื่องอะไร พวกเขาก็พูดทำนองว่า คุณโมเสส ทำไมคุณถึงได้พาพวกเราออกมาจากอียิปต์เพื่อมาตายในถิ่นทุรกันดารนี้ ไม่มีทั้งขนมปัง ไม่มีน้ำ พวกเราเกลียดมานาของพระเจ้าที่แสนจะน่าเบื่อนี้ จากนั้นพระเจ้าได้ยินก็โกรธแทนโมเสสนะครับ จึงลงวินัยอย่างแรง ด้วยการส่งงูพิษมากัดคนที่ขี้บ่น แล้วพวกเขาก็สำนึกผิดจึงมาขอโทษต่อโมเสส และก็พูดทำนองว่า เออคุณโมเสสครับ พวกเราก็สำนึกผิดแล้วนะครับ ที่บ่นกล่าวโทษคุณ แล้วก็ต่อว่าข่มขืนพระเจ้า เอ่อผมพวกเราขอให้คุณโมเสสช่วยอธิษฐานให้พระเจ้านำงูพิษออกไปจากพวกเราหน่อยนะครับ แล้วพระเจ้าก็บอกโมเสสว่า เอาละ เราจะอภัยให้ จงทำงูทองสำริดติดไว้บนเสา ใครที่ถูกงูพิษกัด ก็ให้จ้องมองที่งูทองสำริด ก็จะรอดตายจากพิษงู พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คนกดสต็อปชั่วขณะแล้วใคร่ครวญ พร้อมอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ทำไมพระเจ้าไม่เอางูพิษออกไปตามที่พวกเขาต้องการ แต่กลับทำให้งูให้โมเสสทำงูทองสำริดติดไว้บนเสา ใครจ้องมองดูก็รอดตาย มันมีเลม่าอะไรซ่อนอยู่ งูพิษเล็งถึงอะไร และงูทองสำริดเล็งถึงอะไรในพันธสัญญาใหม่ ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ติ๊กตอก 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 ปิ๊ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไรก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ เลม่าที่ผมได้รับก็มีอยู่สามประเด็น ประเด็นแรก ชาวยิวสอบตกซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องการบ่นไม่พอใจการเลี้ยงดูด้วยมานาจากพระเจ้านะครับ จึงถูกพระเจ้าตีสอนฝึกวินัย คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนหลายปีแล้ว คุณได้เห็นพระคุณพระเจ้ามาหลายครั้งหลายหนแล้ว คุณก็ควรจะเติบโตขึ้นในพระคุณพระเจ้านะครับ และก็ฝึกที่จะขอบพระคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี แม้คุณจะเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบาก แม้คุณจะเบื่อหน่ายกับมานาที่พระเจ้าเลี้ยงดู ก็อย่าบ่นอย่าขมขื่นต่อพระเจ้านะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้คุณสอบไม่ผ่านการทดสอบนี้ ไม่เพียงจะทำให้คุณล่าช้าในการได้เข้าคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ ยังจะทำให้คุณถูกตีสอนลงวินัยด้วยความรักของพระเจ้าอีกนะครับ ประเด็นที่สองเลมาที่ผมได้รับก็คือ ชาวยิวขอให้โมเสสอธิษฐานทำนองว่า ขอพระเจ้าช่วยเอางูพิษออกไป คือพวกเขาต้องการให้พระเจ้าแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ ก็คือให้เอางูพิษออกไปจากพวกเขา แต่ว่า พระเจ้าไม่ได้ทำตามคำขอนั้นนะครับ แต่พระองค์ใช้วิธีอื่น คือให้ทำงูทองสำริดมาติดไว้บนเสา แล้วใครจ้องมองดูงูทองสำริดก็จะรอด ตรงนี้ เลมาที่ผมได้รับก็คือ บางครั้ง เวลา คริสเตียนเราบ่น หรือทำบาปอะไรที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องอะไร แล้ว ก็ถูกพระเจ้าตีสอนลงวินัย เช่น สมมุติว่าคุณบ่นไม่พอใจการจัดเตรียม หรือการเลี้ยงดูด้วยมานาจากพระเจ้า พระองค์อาจจะลงวินัย ด้วยการทำให้คุณยิ่งทุกข์ยากลำบากมากขึ้น อาจจะอนุญาตให้มีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วคุณก็มาร้องโอดครวญ ขอให้พระเจ้านำปัญหานั้นๆออกไป แต่พระเจ้าอาจจะไม่ตอบคำอธิษฐาน ด้วยวิธีของคุณนะครับ พระเจ้าใช้วิธีอื่น ในกรณีนี้ พวกชาวยิวสำนึกผิดแล้ว และมาอธิษฐานอยากให้พระเจ้าช่วยเอางูพิษออกไป นี่คือวิธีของพวกเขานะครับ ในการแก้ปัญหา แต่พระเจ้าไม่ทำตาม พระเจ้าใช้วิธีอื่น มาถึงตรงนี้ให้คุณลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะครับ คุณจะพบว่ามีบางครั้งที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ด้วยวิธีที่ไม่ตรงกับ การทูลขอของคุณนะครับ แต่ก็ให้ผลลัพธ์สุดท้าย ได้ตามที่ขอ ผมขอหนุนใจให้คุณเชื่อวางใจในวิธีของพระเจ้าเสมอนะครับ พระองค์จะตอบคำอธิษฐาน ด้วยวิธีที่ดีที่สุดและในเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และมันจะดีต่อคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะครับ ผมเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ เมื่อผมมองย้อนกลับไปอดีตหลายปีที่ผ่านมา ก็ทำให้ผมได้ซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้า จนแทบน้ำตาไหลทุกครั้ง ก็มีหลายครั้งพระเจ้าไม่ได้ตอบด้วยวิธีที่ผมทูลขอ แต่ตอบอีกวิธีหนึ่ง ซึ่ง กลับให้ผลดีต่อตัวผมเองยิ่งกว่าที่ผมทูลขอซะอีก จนเดี๋ยวนี้ผมขออะไรผมก็จะไม่ยึดติดว่าจะต้องเป็นวิธีวิธีที่ผมคิดได้เท่านั้น ผมจะบอกแค่ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการ แล้วก็ยอมจำนนให้พระเจ้าใช้วิธีของพระองค์ ในเวลาของพระองค์ ขอแล้วก็เชื่อวางใจสุดๆว่า พระเจ้าจะตอบด้วยวิธีที่ดีที่ดีที่สุด ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด แล้วสิ่งที่ผมได้รับก็คือ ผมก็จะมีสันติสุข ในระหว่างที่รอคอย การตอบคำอธิษฐานจากพระเจ้า และ ก็จะมีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์ที่ ยากลำบากด้วยนะครับ ในบริบทนี้ ชาวยิวคิดวิธีแก้ปัญหาคือ ให้พระเจ้าช่วยเอางูพิษออกไป แต่พระเจ้าใช้วิธีอื่นที่ไม่ตรงกับคำขอของพวกเขานะครับ ประเด็นที่สามเลมาที่ผมได้รับก็คือ งูพิษเล็งถึง ซาตานนะครับ ส่วนงูทองสำริดที่ติดบนเสา ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขน และใครก็ตามที่สำนึกบาปได้ ถูกซาตานล่อลวงให้ทำบาปก็ให้มาขอโทษต่อพระเจ้า โดยมองไปที่พระเยซูบนกางเขน และระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่าการตายอย่างทรมานสาหัสของพระเยซู เป็นการแลกเปลี่ยนคือรับโทษบาปทุกอย่างแทนคุณ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณพลั้งพลาดทำบาป และคุณสำนึกผิดแล้ว ในขณะสารภาพบาปและกลับใจใหม่ ก็ให้คุณระลึกถึงความทุกข์ทรมานสาหัส ของพระเยซูบนกางเขนไปด้วยนะครับ บาดแผลจากความบาปของคุณนั้น พระเยซูก็จะรับโทษนั้นแทนคุณ ยิ่งคุณทำบาปบ่อย และมองไปที่กางเขนพระเยซูบ่อย คุณก็จะยิ่งซาบซึ้งในพระคุณการอภัย ที่มาทางพระเยซูคริสต์ แล้วคุณก็จะยิ่งรักพระเยซูมากขึ้นครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้คุณไม่อยากจะทำบาปอีกเลย เพราะความรักของพระเจ้า จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของคุณไปเรื่อยๆ ที่เรียกว่ากระบวนการถูกชำระให้บริสุทธิ์นั่นเองล่ะครับ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าคุณจะต้องสำนึกผิด และกลับใจใหม่ จากบาปของคุณอย่างจริงจังและจริงใจนะครับ พระเจ้าชันสูตรจิตใจ ของคุณได้ คุณหลอกโกหกหลอกลวงพระองค์ไม่ได้หรอกครับ จากนั้นคุณก็หันมาพึ่งพาการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะไม่ทำบาปนั้นอีกนะครับ คุณพึ่งพากำลังเนื้อหนังของคุณไม่สำเร็จหรอกครับ ยังเดี๋ยวคุณก็กลับมาทำบาปอีก แต่ว่าให้คุณอธิษฐาน ขอการเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะมีชัยชนะ เหนือนิสัยบาปนั้นได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไรก็ทักมา ที่ ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด แล้วผมจะส่ง ซีรีส์ ที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปให้นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเจอกับความทุกข์ยากลำบากแล้วคุณชอบบ่นต่อว่ากล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือมีใจขมขื่นต่อพระเจ้า และถ้าคุณสำนึกผิดแล้วมาสารภาพต่อพระเจ้าแล้ว คุณก็ควรจะกลับใจจริงๆโดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่บ่นซ้ำอีก เพื่อคุณจะได้สอบผ่าน และได้เข้าคานาอันเร็วๆที่สำคัญก็คือคุณ สารภาพบาปเมื่อไหร่คุณควรจะระลึกถึงกางเขนของพระเยซูความทุกข์ทรมานของพระองค์ที่กางเขนที่ได้รับเอาโทษบาปแทนคุณนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับคุณยังจำที่พระเยซูพูดได้ไหมครับพระองค์โยงเรื่อง เอ่อของโมเสสนี้มาถึง ตัวพระองค์เองอยู่ใน พระคัมภีร์ข้อไหนทราบไหมครับ พระเยซูก็กล่าวไว้ในยอห์นบทที่สามข้อสิบสี่ว่า โมเสสยกงูขึ้นบนเสาในถิ่นทุรกันดารอย่างไร บุตรมนุษย์ก็จะถูกยกขึ้นบนไม้กางเขนอย่างนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมด้วยใจอธิษฐาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้คุณเชื่อมโยงเข้ากับพันธสัญญาใหม่ได้ มีข้อพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมมากมายหลายข้อ ที่เชื่อมโยงมาถึงการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้น ขอให้คุณมั่นใจว่า เมื่อคุณเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ คุณจะได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาแน่นอน ตายแล้วไม่ตกนรกแต่จะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าชั่วนิรันดรครับ นี่คือพระคุณของพระเยซูคริสต์ที่ให้เปล่าๆฟรีๆ แก่คริสเตียนเราทุกคน แต่มีข้อแม้ก็คือถ้าคุณ ทำบาป คุณจะต้องสำนึกผิดและกลับใจใหม่อย่างจริงจัง และจริงใจนะครับ แล้วก็ หันออกมาจากพฤติกรรมบาปนั้นโดยพึ่งพาการเสริมกำลัง จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วการทำบาปของคุณก็จะค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไป ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันหน่อย ให้คุณพิมพ์เลขหนึ่งหรือสองหรือสาม ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือ คุณมีนิสัยที่มักอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาของคุณ ด้วยวิธีที่คุณคิดได้ และในเวลาที่คุณต้องการ ใช่หรือไม่ หรือ คุณไว้วางใจ ให้พระเจ้าช่วยคุณ ด้วยวิธีของพระองค์และในเวลาของพระองค์ ลองทบทวนตัวเองและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง เมื่อคุณอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาอะไร คุณก็จะปล่อยวางเสมอ โดยเชื่อวางใจ และยอมจำนน ให้พระเจ้าตอบด้วยวิธีของพระองค์ และในเวลาของพระองค์ คุณไม่บีบบังคับให้พระองค์ จะต้องตอบตามใจปรารถนาของคุณ ไม่ว่าพระเจ้าจะตอบด้วยวิธีใดก็ตาม คุณก็พร้อมจะน้อมรับเสมอ โดยไม่บ่นด้วย แม้จะเป็นวิธีที่คุณไม่ชอบก็ตาม และ คุณก็ยังคงมีสันติสุขอยู่ได้ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ พิมพ์เลขสอง ถ้าคุณ อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาอะไร แล้ว คุณยังคงเคร่งเครียดวิตกกังวล เพราะคุณอยากให้พระเจ้าแก้ปัญหาด้วยวิธีที่คุณคิด และในเวลาที่คุณต้องการเท่านั้น คุณไม่อยากให้พระเจ้าตอบ ตามวิธีของพระองค์ คุณอยากให้พระเจ้าทำตามใจคุณ มากกว่าที่คุณจะยอมตามใจพระเจ้า เพราะคุณกลัวว่า พระเจ้าอาจจะตอบคำอธิษฐาน ในแบบที่ไม่ถูกใจคุณ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้พิมพ์เลขสองนะครับ เอาละครับพี่น้องพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยว คุยกับพระเจ้ากันต่อ มาดูว่าชาวยิวไปเจอข้อสอบอะไรอีก แล้วพวกเขาสอบผ่านหรือไม่ เพื่อคุณก็จะได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเอง แล้วคุณก็จะรู้ตัว รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะมีชัยชนะในทุกด้านของชีวิตครับ เหลืออีก สิบวันก็จะครบสี่สิบวันแล้ว กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ ถ้าชอบ คลิปในซีรีส์นี้ก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ